วดาเกิดมาบ่เอาไผแต่งรถมอเตอร์ไซค์เทไปก็เทมา
เตือนหน่อย
บ้านเขาสาไปทั่ว
เฮ้ยเฮ้ย
หมดบ้านโทรศัพท์คุยสาวแม่เอ้ยเป็นวันวันโทรศัพท์คุยสาวแม่เอ้ยจนรำคาญขี่รถเลาะบ้านเป็นแป้นฮอดโรงเรียน
เบิ่ง
บอกว่าได้เที่ยวงานยามใดมอเตอร์ไซค์กวนเมืองเที่ยวงานยามใดขึ้นซื้อลือเรื่องมันซอบหาเรื่องอาหารหมอลำขวดลอยเป็นประจำมันเท
เฮ้เฮ้กูป่านมาแล้ว
มันสะใจแม่ซ่อนแม่ว่าเทวดาก็ให้ใส่แม่ซ่อนแม่ว่ารำคาญตะคอกใส่โอ้ยบักเทวดาใหญ่บักสุดท้ายบอวิดแม่ บอวิดแม่
แล้วท่อนแม่ใครร้องร้องเองเลย
ทุกก่อน
ไม่ได้อะมันเต้น
เหมือนฉันเลย
ของแม่
ของแม่
ซึ่งเขาไม่ควรจะร้องเลย ควรจะมันมีอะไรมาเสริม เวียงเวียงโอ้ยเวียง
พี่บี
เวียงเออดีแล้ว
แย่งซีนเขานะบีม แย่งซีนเบล
พี่น้องสามคนแบบนี้เลยเหรอครับ
ไม่ออกมาทีละคน
อารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร อารมณ์บ่จอย คอยคอยคอยคุณไม่มา
แต่
โมโหรู้ไหม
เฮ้เฮ้
โทรหาคุณก็ไม่โทร คุณบ้าหรือเมา ปล่อยเราคอยจนโมโห โมสาพาโล มันน่าตบโชว์ถ้าเจอ เฮ้ยอารมณ์เสีย โมโห โมโห ปะโท คุณทำได้ไง ดูถูกใช่ไหม ทางไปฉันมีนะคุณ
โอ้ชอบ
ไม่ก็ไม่งง ขี้เกียจจะขอส่วนบุญ
ถ่ายวิดีโออ่ะ
คืนนี้เลยคุณ คืนนี้ไม่เคลียร์ขาดกัน
ได้
โมโหอารมณ์เสีย อารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียอาร รมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
เฮ้ยน้ำตาไหล
นาโมโหผู้ชายอะไร เฮ้ยอารมณ์เสีย
เฮ้ยแลกเพลงกันร้องไหมไปร้องอารมณ์เสียเลย
คลิปนี้จะโดนอัพโหลดในวันนี้
เออ
แน่ๆฉันขออนุญาตอัพเลย
เออ เออ เดี๋ยว
นี่ชอบซีนนั้นมากเลยอะ
อุ้ยมันไม่ขึ้นน่ะ
โอ้ทำได้ไงอะ
อืม
แล้วเสียงมันจะออกเลยนะเบล
มาขึ้นมาร้องด้วยกัน ขึ้นมาร้องด้วยกัน
ร้องให้จินตนาการเลย
โอเคโอเคทีนี้ถังเบียร์ต้องระวังท่อนขึ้นนะจับยากนิดนึง
เอ อ
ใช่ครับมาดนตรีนิดเดียวแล้วขึ้น
เพราะมันจะเม็ด
ก็ไม่ได้จับ
เลยอ่ะ
ใช่
แน่นอนกำลังจับอัน
เขาต่อกันเลยใช่ไหม
เขาต่ออย่างนี้
อื่นอยู่
ถ้างั้น
สาบาน
เขาทำเป็น part เดียวกันเลยนะ
ขอร้องเถอะ
ถ้าบอกเขาได้ไหมว่าตอนเขาจะนั่นให้คือทำไงก็ได้ย้
คือตอนนี้แฟนคลับมีภูเก็ตฉันหมด
เดี๋ยวนะ
ำตอน
แล้วทำลาย
ไม่คือถ้า
ขึ้น
ร่างกาย
ครูบอกว่าถ้าถังเบียร์ฟังจนชินอะฟังไอ้ backing track ที่มันต่อกันอะ
ผมหา backing track ในเครื่องไม่เจอครับ
เขาให้มาป่ะให้มาดิ
เดี๋ยวนะ
ลงไม่หมดมั้งครับ
มันหนาวอยู่แล้วแหละ
ดูดิ
ฮาว่ะทำได้ไงอ่ะ เอาดีทางตลกได้เลยอ่ะ เอ้ย
อ๋อนี่ป่ะครับ
ก็เนี่ยที่เขาบอกทำหน้าเกลียดคืออย่างนี้มา
นี่ไงซุปสอง
ให้เข้ากันนะตา
แต่มันเป็นรูปเทวดาเลยนี่
ต้องมีหน้าตากระตุ้นอารมณ์
ทำไมมันไม่เหมือนนะครับ
อะไรเนี่ย
เขาให้มาเป็นเพลงจากต่างหากของ
ที่มันเป็นหวานอะ
คนเดียวเลย
ที่ฉีดคอ
อีดิทนิด
เพื่อ
มันให้คอมันชุ่มชื่น
ไม่ใช่
มันจะมีแบบขมอันนั้นต้องฉีดเป็น
เขาน่าจะมี backing track เพียว
เวลาแต่
อันนี้
ให้
มันจะแบบมันหวานหวานด้วย
นี่ อันนี้รวม
เหมือนแบบกินน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผม
อันนี้คือ
ไม่ใช่
backing track สามเม็ดอันมาเม็ดกันอะ
ครับ
ฉีดเยอะมันแบบไม่ดื้อยา มันต้องเพิ่ม
คงต้องมีบ้างแหละเนาะ
มัน
อันนี้เป็นเพลงถังเบียร์บ้าง
ไม่ดื้อแล้วอ่ะมันด้านไปแล้ว
หน้าเหรอเชื่อ
มี
เห็นสีไหมคะ เด็กบ้านนี้ไม่มี
สาธุ ขอช็อตเมื่อกี้ไปออกที่อื่นเถอะ
ใช่ค่ะเรา
จะถ่ายเลย
คงไม่ออกหรอกมองโลกใน
ลูกชายโอ้โห
โอ้โหอย่างนี้เลย
แง่ดี
ต่อแล้วขึ้นเลยอ่ะ
คือเขาเดาว่าของจริงเขาคงจะมีแบบตึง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 คงมีช่วยแหละ
เดี๋ยวต้องถามใช่
ก็ต้องบอกต้องถามครูป่านประสานหน่อยครับว่าขึ้นยาก
จังหวะมันตรงยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่ก็โอเคใช่ไหมครับ
อุ้ยต้องจับคีย์แค่นั้นอะ
เนี่ยใช่แล้วมันคนละคีย์ด้วยแล้วแบบ
เทวดาเกิดมามัน
จังหวะมันตรงหรือยังครับมันยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
ตึงตึ้งมาเลย
ก็ดีขึ้นนะดีขึ้นรอบนี้ดีตอนร้องไม่ขึ้นแผ่นดีขึ้นเยอะ มันอยู่พอเราอยู่กับของจริงจนเราจับ
เดี๋ยวผมลองลองนะครับ
ทำไปเรื่อยๆกลับไปอยู่ของจริงของ ก็
ลูกชายเทวดาเกิดมาบ่สนใจ
ขออีกครั้งนะ
โอ้ยงงอ่ะ
ดนตรี
เบียร์ คุณเบียร์
ครับ
ก็บอกว่า
ลูก
ถ้าเกิดคนหน้าเนี่ย
เทว
เขามันมาขนาดนี้แล้วอะถ้าเรามา drop นะตายเลยนะ
เทวดา
โลกใจเทวดาตายเลยนะเขามันมาแบบว้าวขนาดเนี้ย
ครับ
เพลงพวกเรานี่ประชดคน
แสดงว่าเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนดีไง
ใช่
ลูกชายเทวดาถูกไหมถูกคีย์แล้ว
อันนี้เรา
ถูกแล้วถูกแล้ว
ใช่ไหมครับใจ
ลูกชายเทวดาเกิดมา
ถูกเลย โอเคอย่างนี้
เกิดมาเกิดมาไม่เอานะเกิดมา
ใช่นะ เกิดมา
ให้มันเลยอ่ะ
เขิน
เกิดมา
โอ๊ย
เทวดาเกิดมา
บ่สนใจลูกชายเทวดาเกิดมาบ่เอาไผแต่งแต่รถมอเตอร์ไซค์เทไปก็เทมาให้ไทยบ้านเขาซาไปทั่ว
เทวดา
เออ
หมดบ้านโทรศัพท์คุยเศร้าแม่เอ้ยเป็นวันวันโทรศัพท์คุยเศร้าแม่เอ้ยจนรำคาญขี่รถเลาะบ้านเป็นแป้นหอดโรงเรียนเฮ็ดให้สาวกระโปรงเฮียนแนมเบิง
ยำเบิง
ว่าบ่ได้เที่ยวงานยามใดมอเตอร์ไซค์กวนเมืองเที่ยวงานยามใดขึ้นซื้อลือเรื่องมันซอบหาเรื่องนาหารหมอลำขวดลอยเป็นประจำมันเท มันสะใจแม่ซ่อนแม่ว่าเทวดาก็หายใส่แม่ซ่อนแม่ว่ารำคาญแต่คอกใส่
ไอ้แบบแก้แรงงาน
ใหญ่นั่นแต่บ่วิทแม่
ก็ต้องมีคนนะ
มาวิท
บ่วิทแม่
เสียงยายมันควรจะมีคนมาช่วยแหละ
แม่
เทวดาของแม่เทวดาของแม
เทว่ดาของแม่เทวดาของแม่ อ้าวครูบันย้อนตรงนี้ให้ใหม่นะ
เริ่มต้นใช่ไหมฮะ
ผมขึ้นไม่ถูกแน่เลยอ่ะ
ฟังตั้งสติดีๆ ได้ยินอะไรเกาะอันนั้นเลย
ลูกชายเทวดาเกิดมาบ่สนใจลูกชาย
ใช่
อีกครั้งนะ
เทวดาเกิดมา
ทางเบียร์พอมันมาปุ๊บจับอันนั้นแล้วไปเลยไง
ลูกชายเทวดาเกิดมาบ่สนใจลูกชายเทวดาเกิดมาบ่เอาไผแต่งแต่รถมอเตอร์ไซค์เทไปก็เทมาให้ไทยบ้านเขาซาไปทั่ว หมดบ้านโทรศัพท์คุยเศร้าแม่เอ้ยเป็นวันวันโทรศัพท์คุยเศร้าแม่เอ้ยจนรำคาญขี่รถเลาะบ้านเป็นแป้นทอดโรงเรียนเฮ็ดให้สาวกระโปรงเฮียนแหนมเบิง ว่าบ่ได้เที่ยวงานยามได้มอเตอร์ไซค์กวนเมืองเที่ยวงานยามได้ขึ้นซื้อลือเรื่องมันซอบหาเรื่องนาหานหมอลำขวดลอยเป็นประจำมันเท
ขวดลอย
มันสะใจแม่ซ่อนแม่ว่าเทวดาก็หายใจแม่ซ่อนแม่ว่ารำคาญตะคอกใส่ ยายบักสุดท้ายบ่วิทแม่ บ่วิทแม่ แล้วก็เทวดาของแม่เทวดาของแม
ลองร้องไว้ก่อนเผื่อว่าเขาต้องร้องเผื่อเราต้องร้อง
่ ของแม่
ทั้งหมด ขอทั้งหมดอีกหนึ่งเที่ยว
Run through
กูขึ้นไม่ถูกจุ
รันทรูของใครของมันไม่มีการเต้นด้วยกันแล้ว
ที่เหลือก็ไปอยู่ตรงนู้นคนร้องเสร็จคนร้องเสร็จก็ไปอยู่อีกมุมหนึ่งใช่
ไปดู ต่อ
stage ตรงไหนครับครูป่านครับ stage คือตรงนี้ปะนี่คือ stage นะร้องเสร็จแล้วไปอยู่ตรงนู้นเลยจะไม่ต้องไปนั่งเลยก็ว่าไป
นี่คุณดูนะ
นะ
บีมพร้อมบอกนะ
อันไหนคนดูครับ
นี่
แล้วพิมพ์จำเนื้อบ่ได้
คนดูคือ 24นี่ใช่ไหม อะไรนะจำเนื้อบ่ได้
จำเนื้อบ่ได้
ครูป่านนั่งนี่ไหม
ไม่เป็นไรคุณปันยืนได้
ผมเว ลาโยกแล้วลืมเนื้อ
เออเหมือนเราเลยตอนแรกเราก็ลืมว่าต้องร้องว่าอะไร
อะไร ยังหรอกเดี๋ยววันนี้ก็จำต่อพรุ่งนี้อีก มาลืนอีก
เราต้องกลัวว่า
พร้อมนะ
ครับ
ศิลปินเข้าที่ก่อน หลังอยู่หลังไม่ที่
บอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหนก็เลยไม่เข้าใจ ผมเองยังไม่เข้าใจเขาลำแบบไหนไม่รู้เรื่องเลยแต่เคยไม่เคยได้ร้องหมอลำเคยร้องแต่ rock and roll ก็เล่นแต่ rock and roll เทงนงเทนอโยกมันทนอหรือเอาแบบพวก hardcore หรือเอาแบบพวก hardcore hard rock นั่นนอถนัดเหลือเกินฟังแล้วเพลิดเพลินกระตุ้นอารมณ์ฮิปฮอปป๊อป R&B ฮิปฮอปป๊อป R&B ก็ฟังดูดีทำไมไม่ขอ น้องนางก็งามละออน้องนางก็งามละออทำไมกันนอมาขอฟังหลับแล้วผมจะทำยังไงกันดีก็จังมาพอสำเนียเนาะสำเนียพ่อไว้สะก่อนลำมาเป็นมันสิเดือดร้อน เดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนขนองอาทางออกมาวอนแม่กระดาษ ครับพอผมคำขอจงอภัยโปรดได้เข้าใจขารอกบ้าง ขารอกบ้าง
เดี๋ยววันนี้จำไม่ทีนึง
ลูกชายเทวดาเกิดมาบ่สนใจ ลูกชายเทวดาเกิดมาบ่เอาไผแต่งแต่รถมอเตอร์ไซค์เทไปก็เทมาให้ไทยบ้านเขาซาไปทั่ว หมดบ้านโทรศัพท์คุยสาวแม่เอ้ยเป็นวันวันโทรศัพท์คุยสาวแม่เอ้ยจนรำคาญขี่รถเลาะบ้านแป้นแป้นฮอดโรงเรียนเฮ็ดให้สาวกระโปรงเฮียนแหนมเบิง ว่าบ่ได้เที่ยวงานยามใดมอเตอร์ไซค์กวนเมืองเที่ยวงานยามใดขึ้นซื้อลือเรื่องมันซอบหาเรื่องนาหารหมอลำอวดลอยเป็นประจำมันเท มันสะใจแม่ซ่อนแม่ว่าเทวดาก็หายใจแม่ซ่อนแม่ว่ารำคาญตาคอกใส่โอ้ยบักเทวดาใหญ่บักสุดท้ายบ่วิทแม่ เอ็ดบ่วิทแม่
เนี่ยทุเรศเอง
ชอบชอบชอบ
เทวดาของแม่เทวดาของแม่ จบแล้วครับ
ดีมาก เวียงเวียง
โอ้ยพี่เบลมาใหญ่ <laughs> พี่เบลบอกนิดนึงน้องตามไม่ทัน
เราเอามาปิดตรงให้มันสุดอ่ะ ฝังไปเลยอ่ะ
เรานี่คนต้องลุกขึ้นมาเต้นแน่เลยอ่ะ
อารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร อารมณ์บ่จอยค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 ุณไม่มา โมโหรู้ไหม โทรหาคุณก็ไม่โทร คุณบ้าหรือเมา ปล่อยเราคอยจนโมโห โมสาพาโล มันน่าตบโชว์ถ้าเจอ เฮ้ยอารมณ์เสียโมโหโมโห ปะโถ คุณทำได้ไง ดูถูกใช่ไหม ทางไปฉันมีนะคุณ ไม่เคลียร์ไม่งอ ขี้เกียจจะขอส่วนบุญ คืนนี้เลยคุณ คืนนี้ ไม่เคลียร์ขาดกัน โมโหอารมณ์เสีย อารมณ์